นะ วันนี้นะครับจะเอาชิปเขียวชิปมะพร้าวเขียวของ K-MAN นะครับไปลองที่ บ่อเบิร์ดในวันที่ฝนฟ้ามืดเลยนะฮะ ปลาน่าจะเงียบๆกินไม่ดีพาลูกชายมาด้วยวันนี้ นะก็กินนะกินดีมากเลย <laughs> กินลูกชิ้นดีมากหมดเลย โอ้โห นะครับบ่อเบิร์ดโพแจ้นะครับใครที่เคยมาก็ น่าจะรู้เส้นทางใครไม่รู้เส้นทางก็ดูที่พิมพ์ที่ Google Map นะฮะ บ่อเบิร์ดโพแจ้ ปลาเขาเยอะมากนะครับมีหลายชนิดเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันที่บ่อครับ ใช่นี่ครับวันนี้อยู่บรรยากาศที่บ่อเบิร์ดโพแจ้นะครับ ตัวเล็ก ทาครีมบ้างนะเดี๋ยวดำปิดนะ เนี่ยวันนี้หัดพาลูกชายมาหัดตี ลอกเบสครั้งแรกนะครับ แล้วก็เราจะ ใช้เหยื่อตัวนี้ K-MAN ครับชิปมะพร้าวเขียว กับชิปหมัก ผสมขนมปังขาวนะครับ แต่วันนี้ เดินผ่านมา เงียบกันหมดเลย <laughs> อ่ะเราลองลองดูนะครับว่าชิปเขียวเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเจอกันครับ โอ้โหสวยสวยสวย เปิดเบรกรอเลยเปิดเบรกไม่ไม่ใช่เปิดเปิดเปิดเสียง เออถ้าเปิดเสียงไม่ต้องจับเลยมันแวดไปเอง ไปแล้วคามือเลยครับ นี่ไงครับ บอกแล้ว K-MAN นี่ไงครับ นี่ครับ บอกแล้วถ้ามันเข้านะพีเยอร์ปวดแขนอ่ะเนี่ยเขาเงียบกันหมดเห็นนะ นี่คามืออีกแล้วเหรอ สองไม้แล้วเหรอ นี่ได้กี่ตัวแล้ว เฮ้ยพ่อสองอ่ะ สี่ สี่ นะฮะ ใช้ดีจริงใช้ดีจริงบอกต่อกันได้เลยไม่ต้องซื้อที่ผมก็ได้ซื้อที่ใครก็ได้ นะครับ K-MAN ดีจริงดีจริง เสียงอะไรวะเสียงหอบอ่ะ แขนจะไปโดนนี่เป็นไงเรามาแล้วไซส์นี้ โอ้ยยี่สิบ เป็นไงเราไป <laughs> ก็ไปเอาสองคันเลยตอนนี้
พอปลดเหรอ
ไม่ไปหรอกปลดดิเยอะเสร็จแล้วปลดไปแล้วไม่ไปมันยังอยู่ อ่ะปลดมันก่อนเร็วมันนอนอยู่ อ่าภารกิจเราจบแล้วเป็นไงครับที่บ่อเบิร์ดโพแจ้นะครับ สำหรับ K-MAN เขียวกับชิปหมักนะวันนี้เรามาลองที่บ่อเบิร์ดโพแจ้มีทั้งปลาสวายปลาบึก บางทีก็ปวดแขนกันไปเลย ปีน่าจะได้ประมาณ สิบได้มั้ง
สิบประมาณ
พอได้มากกว่าหน่อย
ใช่
ใช่พอตีคามือส่วนใหญ่อ่ะจะตีคามือแล้วก็ไม้ละตัวเอาง่ายๆเลย
ไม้ละตัว
แต่คนอื่นทำไมเงียบอ่ะ อากาศมันด้วยนะฝนมันจะตก
ใช่อากาศ
แต่ K-MAN เอาอยู่ครับ
ใช่
การันตีเลย K-MAN เอาอยู่ นะฮะ ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อที่ผมนะซื้อที่ไหนก็ได้ซื้อตรงไหนก็ได้ของ ของโลกเนี้ย ซื้อที่อเมริกาก็ได้ แต่ยังเขายังไม่มีขายหรอกเขามีแต่ในประเทศไทยอย่างเดียว นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ด้วยนะครับแล้วก็มีฝากร้านไว้ด้วยนะครับ สำนักตกปลา คุ้มภัยคลองทวีนะครับอยู่เส้นคลองทวี วัดศาลาแดงตรงข้ามวัดศาลาแดงนะครับเยื้องๆแต่ไม่ให้อยู่ตรงข้ามวัดนะเยื้องๆอยู่ นะครับก็ขายอุปกรณ์ตกปลามีทั้งเหยื่อ K-MAN มีทั้งเหยื่อดังๆหลายยี่ห้อเลย นะครับฝากไว้เท่านี้ด้วยเดี๋ยววันหน้าจะไปตกที่อื่นแล้วจะถ่ายลง YouTube ใหม่ ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ